อัดเลยนี่อัดรายการเลยดิ
อ่านไว้ยังไง
ทีมงานพร้อมหรือยัง
ไม่เอาเลือดนะ
ห้ามเลือด ฉุยนี่มันพูดอะไรเข้าใต้เลย
อีเดี๋ยวก็
เดินกลับนะเว้ย
เอาไว้อีก
เนี่ยให้ขึ้นตัวไบค์กลับแล้ว
เอ้ย
เนี่ยก็คานมาขี่ตัวไบค์มันสองคน
ไม่มีทะเบียนเลย อ่ะโอเคพี่น้องสวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วบ๊อบบี้ Channel เจอกันจังไหนมีแต่แซ่บมีแต่มวลทีมงานอีกแล้ว น้องละเชียนกับ น้องชุยมื้อนี้สิมาจุเมนูปอบอีกแล้วปอบเขาสิงมื้อนี้ ออกกามาทำกันครับพี่น้องเฮ็ดงานกันมื้อๆ ก็เลยมาหาเมนูปอบสู่กินโอ้ตอนเป็นไงเด้อ นี่ไงเลย
อันใหญ่
นี่ไงครับนี่ไงเลยปมๆจุงัวเป็นตัว
ยอด
ขนลุก
กินไปได้ไง เราเชียวจัดไปตอนปมๆ จุยังไงแซ่บมัน
ไม่ได้
ดูทั้งรู้ว่าเป็นขี้มันนะ ยังกินอยู่นะ
เพี้ยลูกพี่ไม่ขี้เพี้ย
เว้ยเสียบไปเลย เนื้อน่องลายพี่น้อง เนื้องามสุดๆเลย เลือด
ขึ้นนี่เราไม่ทายพยานออกแล้ว
ปีนึงเราไม่ได้ให้ประหยัด ขึ้นกวางอะไรอีก เมื่อนี้บ่ได้ไปเยี่ยม เสียสุนทรกับเขาโรงพยาบาลด่วน เอ้ที่ผมวางยา กู้เงินดอกหัวเลย วางยาได้เข้าโรงพยาบาลเลยแล้ว เติมยา รอบ่ของ
กันเขา
ยอดเลย สุดยอด จิ้มขี้เพี้ย เอาจวดเอาจวดจวด
จวด
คือเก่าเหรอพี่น้องเอ้ย จุคือเก่า
คือเก่าพี่น้องคือเก่าอยู่หลังบ้านคือเก่า
บ่ใช่หรอก แกงหลังครัว เมนูปอบอีกแล้ว จุงัวเป็นตัวเลย ยอดวิวนี่เลยทีละ10ทีละ20
ดึงสะดึง ยอดเลย
มันสดดีเนาะ
กรอบ เรื่องนั้นเลย
นะ
นี่พอดี แล้วน่องลาย ต่อไป แซ่บ
ซอยกันให้เห็นเลย ซอยกันจัดๆเลยว่าซอยจุซอยจุ
อืม ขืนพอ
เต็มที่เลย เจอ2-3 นาทีพอ ซอยโดดเลยพี่น้องสีดมสำคัญ
ต้องสตรีมสด
เอาบ่ละ เดี๋ยวชี้บอกให้ถึงมากัน
ให้มัน ไหลลื่นนะ
เมาวันนี้สิ
เขาบอกว่าข่อยก็บอกแต่กระโจนละ
สวัสดีครับ เฮ้ยพี่น้องเนื้อสดเลย ปึ๊บเยอะ มันจะหวานๆนะ
มันเป็นเนื้อตรงไหนเนี่ยพี่
น่องลายมันเนี่ยน่องตรงขามัน
อ๋อ
แต่ตรงนี้เขาจะชอบจะไปทำพวก ลวกจิ้มอ่ะ
อ๋อ
พวกลวกจิ้มพวก ลวกนิดนึงมันเนื้อจะเป็นลายๆจะเป็นเส้นเป็นเส้นออกมา
เป็นหลังต้มขมมั้งพี่
ต้มแซ่บใช่ไหมจัดไป
ก้อยขม
ก้อยขม สุดยอดทำดิเนี่ยเหลือก้อนมันเลอะเลย
ก้อยไหม
ก้อยดิ
เครื่องมีบอก
นี่ เนี่ย
ก้อย
เปิดเมนูนี่ก็ก้อยต่อไปนะ
ได้
เนี่ยก้อนมันเลอะกินไม่หมดหรอก
โอเคพี่น้อง บรบกวนพี่น้องดูละอีกตอนสุดท้าย ส่งพี่น้องกัน สิไปหาเฮ็ดเมนูต่อไปละ สุดยอด คลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดรับชม คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ โอเค